นี่ที่นั่งอยู่เนี่ย คนที่หนึ่งนี่ก็มาคนเดียวนะคะ
คุณป้า
ชอบนั่งหลับฟ้าก็จะตี
คุณป้าทักทายหน่อยค่ะ
ทักทายหน่อยอันนี้น้องคนที่สองคนสุราษฎร์มาเรียนแล้วก็มากู้ชาติถ้าพี่ฟ้า
อ่า สาวน้อย
เห็นพี่ฟ้าแล้วก็จะมาคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่สามนี่ก็พันธมิตรแท้มาตั้งแต่ปี 49อันนี้ก็มาตลอดอันนี้ก็มาตลอดมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
พันธมิตรแท้ทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
คุณป้ามาคนเดียวนะคะมาคนเดียวอยู่พัทลุงอยู่พัทลุงมาคนเดียวค่ะ
ค่ะ อืม มาจากใต้หมดเลยเหรอคะ
อันใช
หัดใหญ่
่
สงขลา
สงขลา
เชียงใหม่เจ้า
อ้า ยเชียงใหม่มาแล้วเชียงใหม่มาแล้
โอ้โห
ว
วันนี้ดอกไม้พันธมิตรคับคั่งสตูดิโอเราจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับความรู้สึกเกี่ยวกับ
กาดพันธมิตรค่ะ
อ๋อ
การพันธมิตรนะครับผม
พี่ฟ้ารู้สึกยังไง
ก็ประทับใจอะค่ะเพราะว่าพี่เขามีความอดทนมากแล้วก็ดูแลพันธมิตรดูแลประชาชนยิ่งกว่าตำรวจทหารบางคนค่ะ
ค่ะ อืม
ตำรวจทหารบางคนก็ดีแต่ว่าส่วนมากจะชั้นล่างลงมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสูงสูงนี่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เงินซื้อได้
ค่ะ
อืม
ซื้อได้หมดเลยก็ถึงบอกเราจะทำยังไงให้มีแต่คนดีๆแล้วก็ถ้าคนดีก็เงินไม่สามารถที่จะซื้อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถามนิดนึงครับผมเวลาเข้าไปชุมนุมนี่
ก็เลย
ถูกตรวจประจำไหมครับผม
เวลา
เวลาเข้าไปชุมนุมนี่ถูกตรวจยังถูกตรวจประจำใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ตรวจแล้วค่ะ
อ๋อ
เขาเห็นหน้า
จำหน้าได้
เห็นหน้าปุ๊บก็
ปุ๊บ ปล่อยเข้า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยครับ
จำหน้าได้แล้วใช่ไหมครับ
จำหน้าได้
คุณวีรชัยรู้ไหมฮอนดรปุ้ยน้องโยนี่ยังถูกตรวจอยู่เลยนะ
ผมก็โดนเหมือนกันครับ ผมคือปกติผมจะไม่ต้องตรวจ
อ๋อแต่ถ้ามีกระเป๋าก็ตรวจ
ก็ขอทักทายดอกไม้พันธมิตรที่นั่งอยู่ทุกคนเลยนะครับผม
เอ๊ สู้ๆด้วยนะคะมีสู้ๆค่ะแต่ละคน
ค่ะขอบคุณคุณวีรชัยมากๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะมีสายมาแล้วค่ะจากคุณกรณ์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนักศึกษามสวนดุสิตนะครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
ค่ะ
ครับผมจะบอกว่าไม่ใช่จะมีแต่พวกพี่ๆอย่างเดียวนะครับผมจะบอกว่าอย่างน้อยก็มีผมที่แต่งตัวหล่อๆไปเหมือนกันนะ
ค่ะ
โอ้
ฮะ
ยคนไหนเอ่ย คนไหนเอ่ย
ยอมกันซะที่ไหน
คนไหนเอ่ย
โอ้ส่วนมากแถวหน้าๆเนี่ยฮะ
แถวไหน
แอบแสดงว่าแอบไปอยู่ข้างพี่ฟ้ามาแล้ว
นั่งกันอยู่ตึมเลยผมเลยต้องมานั่งอยู่แถบหลังๆนะครับผม
ค่ะ
อ๋อ อ๋อ มาช่วงไหนบ้างคะ
ส่วนมากคือหลังเลิกเรียนนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปอะฮะแต่ว่าพอเปิดเทอมหลังวันที่3ก็คงไปทุกวันแล้วล่ะครับ
ค่ะ
อื
แน
ค่ะ
เพราะ
่
ม
ก็ถ้าเกิด
ว่าเดินแค่ 3ป้ายรถเมล์ก็ถึงแล้ว
ดีค่ะ
ค่ะถ้าเกิดน้องกรณ์มาอย่าลืมพาชวนเพื่อนมาด้วยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
น้องกรณ์
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
น้องกรณ์อยู่ถึงกี่โมง
อะไรนะ
อยู่ถึงกี่โมงคะ
อ๋ออยู่ถึงนิวฮาวจบนะครับผม
อ๋อ News Hour อยู่ถึงตอน
อ๋อตอนเย็นตอนเย็น
ใช่ครับผมพี่คะ
เย็นค่ะ
ค่ะ
ถามพวกพี่ๆที่พิธีกรนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ว่า
ว่าทำไมแบรนด์ ASTV3 ถึงเปลี่ยนไปแค่นี้แหละครับผมฝากหน่อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่
ครับ
เดี๋ยวถามหลั
ะ
ผมสวัสดีครับ
งไมค์แล้วกันเนาะ
แอบตื่นเต้นนะเนี่ยว่าเรามีแฟนรายการเด็กๆหนุ่มๆดูด้วย
ว่า
ดีนะยังอยู่จนดึกอะค่ะ
ค่ะ นี่
ค่ะ
ค่ะ
เรามีอันหนึ่งคุณฟ้าเนี่ย เป็นคนที่เราเห็นตั้งแต่มัฆวาน
ถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นเธอตามภาพที่ปรากฏอยู่ที่คนแถวแถวพันธมิตรเนี่ยแหละเก็บภาพกันไว้เอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครใครเป็นเจ้าของภาพก็มาหยิบไปและภาพข่าวมากมาย
ค่ะตามหน้าหนังสือพิมพ์และรวมกระทั่งตามจอทีวี
ใช่อะ
ใช่ค่ะแล้วก็นะ
ด้วยนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศ
คะ อ่า
ค่ะขึ้นปกนะคะนิตยสารซึ่งขายในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต
ค่ะ ขึ้นมาเป็นนิต้ยสารฝรั่งเศสค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
อือหือ
โกอินเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีหนังสือพิมพ์ที่เห็นแต่ลูกกระตานั่นแหละคือฟ้าค่ะ
สู้ๆอืม
ใช่ใช่
เคยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
จำได้จำได้
จำได้
มีแต่คน
เนี่ย
ภาพนั้น
จำได้ ค่ะ
สู้ๆค่ะ
สงสัย
อันนี้ก็รู้สึกว่าทางนิตยสารเขาก็นำหนังสือมามอบคุณฟ้า10
ค่ะ
กว่าเล่มด้วย
10 กว่าเล่มค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะเขาจำได้
ค่ะ เนาะ
ใช่แล้วก็สำนักข่าวหลายสำนักข่าวเลยของต่างประเทศเนี่ยจะถ่ายคุณฟ้าตลอด
ค่ะ ค่ะ ใช่
ค่ะ
แล้วก็แก๊งสาวสวยหมวยกู้
หกสาวสวย
อ่า
ชาติอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะ prop กันแบบ
ค่ะ ค่ะ
บล็อกกันเยอ
อลังการ
สวยงามส
ะ
คือถ่ายหน้าเขาคนเดียวเนี่ยรู้เลยว่าภาพเป็นข่าวฟ้องไปทั่วโลกได้เลย
วยงาม ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะที่เราลงหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราออกทีวีในฐานะที่เป็น พันธมิตร หญิงคนหนึ่ง
ไม่มีอะค่ะมีแต่ว่าวิ่งมาขอลายเซ็นนะ
นี่
เอ๊
<laughs> มีแต่วิ่งมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นอะไรเงี้ยเรื่องอื่น
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะ
ค่ะมีสายเข้ามาทักทายค่ะจากพันธมิตรกรุงเทพนี่เองค่ะ
ครับ ไม่อยากทราบว่าไปชุมนุมอะครับที่หน้าสถานทูตอังกฤษ
ไปชุมนุมหน้าสถานทูตอังกฤษไหม
31 ตุลาเนี่ย
ไปอ่ะไปอ่ะ
ที่จะถึงเนี่ย
ไปค่ะ
อยากไปอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
เหรอฮะโอ้
ไปอ่ะ
ไปทั้งแก๊งเลยค่ะเมื่อกี้ถามแล้ว
ครับเดี๋ยวผมก็คิดว่า10 โมงเช้าก็จะไปเหมือนกัน
นี
ค่ะ
เพราะวันนี้ฟังที่
่
ค่ะ ชวนกันไปค่ะเราต้องดาวกระจายกันค่ะ
แต่ถ้าหลานสาวไม่คลอดก่อนนะคะ <laughs> บอกอย่าเพิ่งคลอดอย่าเพิ่งคลอด
จะให้ฝากบอกอะไรกับพันธมิตรหน้าจอบ้างว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยดูหน้าจออาจจะไม่ได้สนุกเท่ากับอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่อ่ะเพราะว่าถ้ามาที่นี่มีความประทับใจหลายอย่างนะ
ค่ะ
อย่างที่ฟ้าประทับใจฟ้าเดินดู พันธมิตรทุกคนมีทั้งคนรวยคนจนใส่เพชรใส่ทองตั้งแต่ระดับใส่ผ้าถุงฟันดำก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะห
อืม
<laughs> ชาวบ้านหลากหลายแต่ว่ามาด้วยใจเดียวกันเนี่ยอย่างเช่นรับอาหารตั้งแต่ประตู1นะคะ
ลากหลายค่ะ ค่ะ
ยาวไปถึงประตู7ซึ่งมันเป็นภาพอะไรที่เราประทับใจมากมี
อืม
อืม
แบบสามัคคีรักใคร่กันคือมีอะไรก็แบ่งปันกันกิน
ค่ะ
โดย
นะคะ
ค่ะ
เฉพาะเนี่ยข้าวแกงรางน้ำอะนะ ข้าวแกงที่มาจากซอยรางน้ำมาแถวจะยาว
ค่ะ
ใช่ยาวมากเลย
ค่ะ
ฟ้าไม่เคยเดินต่อแถวนะคะแต่ฟ้าจะเดินสำรวจมันเป็นภาพที่น่ารักมากๆใช่ไม่หายอ่ะ
อืม ลืมของอะไรไว้ไม่มีหาย ค่ะได้คืนนะคะมันเหมือนมันเคยมีในสังคมไทยแล้วมันก็หาย
ใช่ แต่มันหายไปแล้ว
ใช
ไปแล้วตอนนี้มันเริ่มกลับมาใหม่
่
มันกลับมา
เริ่มที่พวกเรา
ในหมู่ของพันธมิตร
ใช่
ค่ะ
คุณจรุนรัตน์ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะเชิญคุย
ค่ะ
ค่ะปิดแล้วนะคะแต่เสียงมันเบามากเลยค่ะตกลงคุณฟ้ามาอยู่ที่ทำเนียบออกไปข้างนอกบ้างไหมคะได้ออกไปเดินเที่ยวห้างหรือว่าแบบไปช้อปปิ้งหรืออะไรบ้างไหมคะ
เลยค่ะ
ก็มีบ้างค่ะคลายเครียด
คลายเครียดนะคะค่ะ
ใช่แล้วก็ออกไปดูมีเอ้ามีรายได้เข้ามาด้วยนะคะ2ครั้งแล้วไปเดินช้อปปิ้งมาและร้านรองเท้าฝากเงินมาให้พันธมิตร2,000 บาท
ทำอะไรคะ ค่ะ อ๋อเพราะเขาจำได
จำฟ้าได
้อ๋อ
้
บอกแล้วเป็นดาราพันธมิตร
จำฟ้าได้ฟ้าถามว่าไม่กลัวว่าเงินไม่ถึงเราบอกว่าเชื่อใจคุณฟ้าเพราะนั่งดู
ค่ะ ค่ะ
ฮัลโหล
คุณฟ้าทุกวันเลย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่
ค่ะคุณจรุนรัตน์
มีอีกนะคะ4,000
โอ้
มีอีกนิดเดียวค่ะและตกลงมีคนมาจีบคุณฟ้าบ้างไหมคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าเพราะอะไรไม่มีใครกล้าจีบคะ
สาวพันธมิตรดูอีฟอายไงอย่างที่พันธมิตรอย่างที่แกนนำพันธมิตรพูด
ดูไง ถึงที่บอกดู อืม สวยอย่างเดียวไม่พอยังดุอีก
ดูด้วยค่ะ
ค่ะ
ถามจริงพี่อมรไม่จีบบ้างเหรอ
อ่า ถ้าไปเจอคุณฟ้าที่ทำเนียบอะแล้วไปขอถ่ายรูปด้วยนะคะคุณ
พี่อมรก็ไม่กล้ามองเลยอ่ะ
ถ้าเจอจะขอถ่าย
ฟ้ายินดี
อ๋อได้
รูปด้วยนะ
ได้
ค่ะได้ค่ะ
คะ
ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณจรุณรัตน์
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะเชิญที่
ค่ะ
อ่ะ
พันธมิตรนะคะ
ถามสุดท้ายอีกคำถามเดียวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่เห็นมีใครถามเลยว่าเรามีคนมาจีบป่ะ
อ่า ถามว่าคุณฟ้าจะอยู่ถึงวันที่เราชนะเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ถามอีกคำ
ก็
อ่าอีก
ตอบอีกเหมือนกันว่าถ้าหลานไม่คลอดก็อยู่จนชนะเลยค่ะ
จนชนะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
หลานคลอดแล้วจะกลับมาไหม
กลับมาค่ะ
อ่า
ค่ะ เห็นว่าคุณฟ้าเนี่ยจากเดิม
ไม่
ขับรถมาจากสุราษฎร์สุราษฎร์กรุงเทพสุราษฎร์สุราษฎร์กรุงเทพแล้วก็พักโรงแรม
อืม
แต่ตอนนี้ช่วงหลังๆนอนทำเนียบแล้ว
อยู่ นอนทำเนียบแล้ว
สวยๆอย่างนี้นอนทำเนียบ
นอนทำเนียบมา10 กว่าวันแล้วอ่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวอีกฝ่ายตรงข้ามสงสัยเงินหมดหรือเปล่า
ไม่ใช่เงินยังมีอยู่
ทำไมถึงทำ
นี่เงินยังมี
ทำไมถึงเลือกที่จะนอนทำเนียบคะ
เพราะว่าถ้ามีอะไรเราได้ช่วยทันไงคะ
อ๋
โอ
นะถึงเป็นผู้ห้ญิงตัวเล็กๆ
อสถาน
ดูใจสิฮะ
แต่เราก็ไม่กลัว
ดูน้ำใจดู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนเสียชีวิตแขนขาดขาขาดเนี่ยไม่กลัวเหรอคะ
น้ำใจ
ก็ไม่กลัว ถ้า
ถ้าเกิดกับเราบ้างจะเป็นยังไง
ก็ไม่กลัวคือถ้ามาตรงนี้เราทุกคนคือมาด้วยใจแล้วค่ะมาด้วยความตั้งใจกันทุกคน
ค่ะ
ทุกคน
อื
เรายอม
นี่
ม
อะไรคือ
คนที่ไม่ได้อยู่ในฉากนะคะก็พูดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ใช
ค่ะสนับ่สนุนกันเป็นแถวเลย
เรามาเราก็ถ้าช่วยอะไรได้เราก็ช่วยกันทุก
ค่ะ
ค่ะ
คน
ค่ะ
อย่างเช่นว่าถ้านปกมาเราไม่วิ่งหนีเราวิ่งเข้าหาเลยถ้าว่า
คุณสนธิบอกแล้วว่าต้องคอยห้ามไว้
นั่นน่ะ นั่นน่ะ ใช่ใช่พวกกาดก็บอกว่า
ค่ะใช่ค่ะ
เหนื่อยนี่ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะเหนื่อยห้ามแม่แม่
ไม่ห้าม
ห้ามใช่
ห้ามพี่ๆเนี่ยอย่าเข้าไปอืม
ใช่
คือของเราเนี่ยไม่มีหนี
ไม่หนีอ่ะไม่หนี
มีแต่วิ่งใส่ค่ะ
วิ่งใส่วิ่งใส่
วิ่งใส่